ปัจจุบันมาตรฐานโรงงานนะครับยังขาดความชัดเจนและไม่ครอบคลุมความรับผิดชอบต่อสังคมในภาพรวมร่างกฎหมายฉบับนี้จึงเสนอให้รัฐมนตรีมีอำนาจออกกฎกระทรวงเพื่อกำหนดมาตรฐานโรงงานหรือมาตรฐานสากลที่ครอบคลุมความรับผิดชอบต่อสังคมสิ่งแวดล้อมโดยกลไกการทำงานที่สำคัญคือกำหนดให้โรงงานบางประเภทที่มีความเสี่ยงสูงต้องทำประกันภัยภาคบังคับเพื่อเป็นหลักประกันว่าเมื่อเกิดความเสียหายขึ้นประชาชนผู้เดือดร้อนจะได้รับการชดเชยอย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องรอผลการฟ้องร้องคดีที่อาจยาวนานหลายปีนี่คือการเปลี่ยนแปลงนะครับเยียวยาเชิงรับเป็นการสร้างหลักประกันเชิงรุกให้กับพี่น้องประชาชนการเพิ่มประสิทธิภาพการบังคับใช้กฎหมายด้วยอำนาจสั่งหยุดหรือสั่งปิดโรงงานโดยเพิ่มมาตราสี่แก้ไขมาตราสามสิบเก้านะครับซึ่งเดิมกลไกการบังคับใช้กฎหมายอาจล่าช้าไม่เด็ดขาดพอที่จะหยุดยั้งความเสียหายร้ายแรงได้ทันทีจึงแก้ไขให้ร่างฉบับนี้เพิ่มอำนาจให้ปลัดกระทรวงหรือผู้ที่ได้รับมอบหมายสามารถสั่งหยุดกิจการชั่วคราวหรือสั่งปิดโรงงานได้ทันทีหากพบว่ามีการฝ่าฝืนคำสั่งหรือประกอบกิจการที่อาจก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงซึ่งจะนำไปสู่การเพิกถอนใบอนุญาตในท้ายที่สุดจุดสำคัญนะครับก็คือการเพิ่มอำนาจให้สามารถสั่งให้โรงงานแก้ไขความเสียหายที่คืนสู่สภาพเดิมได้เพื่อป้องกันแก้ไขปัญหาทิ้งโรงงานให้เป็นภาระของรัฐในการฟื้นฟูร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับไม่ได้มีเจตนาที่จะสร้างภาระหรือเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศแต่ตรงกันข้ามเรามุ่งหวังที่จะสร้างระบบนิเวศของอุตสาหกรรมที่ยั่งยืนที่ซึ่งผู้ประกอบการที่ดีและมีความรับผิดชอบสามารถเติบโตได้อย่างมั่นคงโดยได้รับความไว้วางใจจากชุมชนแน่นอนว่าการยกระดับมาตรฐานอุตสาหกรรมอาจมีผลกระทบต่อต้นทุนของผู้ประกอบการโดยเฉพาะกลุ่ม เอส เอ็ม อี แต่ผมเชื่อว่านี่ไม่ใช่ค่าใช้จ่ายแต่คือการลงทุนเพื่อความปลอดภัยของพนักงานและพี่น้องประชาชนโดยรอบเพื่อสร้างความไว้วางใจแก่สังคมและความยั่งยืนของธุรกิจในระยะยาวซึ่งภาครัฐสามารถออกมาตรการสนับสนุนช่วยเหลือผู้ประกอบการในการถัดไปได้